สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook คู่กันไปนะครับ ที่เราจะนำเสนอเรื่องราว Preview ผลิตภัณฑ์สินค้า ในแนว gadget ที่ถือว่าอยู่ในกลุ่มของ ออดิโอไฟล์ ให้เสียงที่มีคุณภาพ แล้วก็มีดีไซน์ที่มีเทคโนโลยีที่สูงด้วยนะครับ แน่นอนครับครั้งที่แล้วเรานำเสนอ ub Plus นะครับซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์สินค้ารุ่นเล็ก ตอนนี้จะมาเป็นรุ่นกลางนะครับ ซึ่งให้พลังที่ ยิ่งใหญ่มากขึ้นนะครับใน รูปทรงกลมๆนะครับที่เขาดีไซน์ได้สวยงาม การดีไซน์รูปทรงกลมของ ub Plus นี้ได้รับการชื่นชมอย่างมากว่าสามารถที่จะทำให้ลด resonance ภายในตู้ของลำโพงได้ เป็นอย่างไรเรามาลองดูกันครับจากกล่องตรงนี้ที่เห็นนะครับ รุ่นนี้ที่จะนำมา Preview ให้ดูตอนนี้นะครับ นั่นก็คือรุ่น dB วัน Double Bass คำว่า Double Bass ก็คือยิงเบสออกสองด้าน แล้วก็มีไซส์ของลำโพงที่ใหญ่มากขึ้น ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดู รายละเอียดทางเทคนิคแล้วเทคโนโลยีของเขาจากข้างกล่องนี้เองครับ ไม่ต้องไปดูที่อื่นเลย นี่คือความสำเร็จรูปในการออกแบบ แล้วก็แจกแจงรายละเอียดเฉพาะตัวของลำโพงรุ่นนี้ได้อย่างครบถ้วนในฐานะลำโพงบลูทูธ นะครับที่ฟังเพลงในบ้านด้วยการสื่อสารจากโทรศัพท์มือถือแบบบลูทูธแล้วก็นำออกไปนอกบ้านได้ด้วยคือชาร์จให้เต็ม แล้วไปฟังได้อย่างยาวนานถึง ยี่สิบ ชั่วโมงเช่นเดียวกัน เรามาลองดูกันนะครับว่า dB วัน Double Bass มีอะไรดีๆ ที่อยู่ในกล่องนี้บ้าง ท่านผู้ชมก็จะเห็นว่าอย่างน้อยที่สุดนะครับ เวลาที่เราเล่นเครื่องเสียงเนี่ย คนไทยไม่ค่อยจะนีดเรื่องพวกนี้นะแต่ผมอยากให้พยายามดูก็คือเรื่องของคู่มืออย่างน้อยก็คือ Quick Guide ต่างๆนะครับ ซึ่งเป็นแมนนวลขนาดเร่งรัดนะครับทำให้ท่านใช้งานได้อย่างสะดวกและเข้าใจ ตัวผลิตภัณฑ์สินค้าได้มากขึ้น ถัดมานะครับ accessory ต่างๆ จะอยู่ด้านบนนะครับท่านผู้ชม ที่เห็นอยู่นี้ก็คือตัวนี้ก็คือต้องเรียกว่าเป็นตัวที่ต่อด้านก้นของเขาเพื่อที่เราจะสวมเอาขาตั้ง ซึ่งเป็นสามท่อนนะครับ ต่อครับกับตัวนี้ซึ่งจะเป็นระบบดูดด้วยแม่เหล็กนะครับ แล้วก็จะมี ยู เอส บี ซี นะครับ ซึ่งเป็นสายที่ต่อกับตัวขั้วของอะแดปเตอร์ที่เราชาร์จโทรศัพท์โดยทั่วไปนะครับ เพื่อที่จะชาร์จ แบตเตอรี่ของตัวลำโพงนะครับ ถัดมานะครับก็คือตัวตัวล็อกซ้ายขวานะครับสำหรับล็อกตัวลำโพงเวลาที่เราต้องการใช้ภายนอกก็คือใช้ตัวนี้เป็นตัวหูหิ้วนะครับ อันนี้ก็ออกแบบมาได้เรียบร้อยสวยงามมากนะครับอ่ะเราแยกไว้เป็นส่วนหนึ่ง ทีนี้ก่อนที่จะไปถึงตัวเครื่องนะครับ ผมได้ยินเสียงคุกคิกคุกคิกนะครับโอเคท่านผู้ชมอาจจะสงสัย เราดึงขึ้นมาก่อนเลยก็ได้นะครับ นี่ก็คือ ท่อนต่างๆนะครับของขาตั้งท่อนกลาง ท่อน ล่างสุดนะครับ แล้วก็ท่อนบนสุดนะครับ ก็จะแยกออกเป็นสามส่วน แล้วมีเกลียวให้เราต่อกันได้ ซึ่งเดี๋ยวผมจะไปแสดงวิธีการต่อให้ดูว่าทำยังไงนะครับ ถัดมาก็คือ ตัว packing ป้องกันการกระเทือนนะครับ ของลำโพงจะเป็นรูปทรงกลม ถัดมานะครับอ่ะผมเริ่มเห็นแล้วยกขึ้นมาดูเลยนะครับ ก็มีตัวห่อหุ้มมา ตัวนี้คือ ลำโพง ของ ub Plus นะครับ ในรุ่น dB วัน Doublebass นะครับ โอเคครับ เรามาดูรูปทรงความสวยงามของเขากันก่อนนะครับ เราดูคร่าวๆนะครับ จะมีเบสครับเขาเรียกว่าเป็น passive radiator ยิงออกทั้งสองด้านนะครับ ที่ขนาดถึงข้างในนะฮะ ตัวขนาดเขาจะถึง ห้า นิ้วด้วยกันนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ธรรมดานะครับ ท่านผู้ชมลองสังเกตนะครับว่ากดด้านหนึ่งด้านหนึ่งก็จะออกตามไปด้วยนะครับ เพราะว่าเวลาอัดเบสออกมานี่นะครับ ตัว passive จะทำงานเป็น ตัวขับความถี่ต่ำที่ลึกมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นสเปคต่างๆ เดี๋ยวเราจะไปดูกันที่กล่องนะครับ ง่ายมากนะครับ ตัวบนเนี่ยผมเข้าใจว่าเป็นตัวใช้สำหรับเรากดสักสองวินาที เพื่อทำการ sync สัญญาณระหว่าง โทรศัพท์มือถือของเรากับตัวลำโพงนะครับ dB วัน Doublebass นะครับ แล้วก็การเร่งลด volume ก็จะอยู่ที่สำเร็จรูปอยู่ที่นี่หมด ตรงนี้เป็นหูหิ้วที่เราใส่เข้ากับสายหนังนะครับที่คาดนะครับ ส่วนด้านใต้นะครับ ก็จะต่อกับ ตัวรับขาตั้งที่เป็นแม่เหล็กนะครับ ในอีกส่วนหนึ่งนะครับที่เรา มองเห็นนะครับ นี่ก็คือ ช่วงเชื่อมต่อ สอง จุดด้วยกันจุดหนึ่งก็คือ ยู เอส บี ซี นะครับที่เราจะต่อชาร์จ และอีกจุดหนึ่งนะครับที่เห็นอยู่ด้านล่างนี้คืออะไรครับ คือช่องต่อ สามจุดห้า มิลลิเมตรสำหรับต่อเอาระบบเครื่องเสียงภายนอกเข้าไปได้นะครับ อันนี้ให้เห็นชัดๆนะครับ ใน driver จะซ่อนตัวอยู่ในนี้นะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมก็จะเห็นว่าการยิงเสียงเนี่ยนะครับ จะแบ่งออกเป็นทิศทางต่างๆ เพื่อให้เราได้รับ stereo image นะครับจากลำโพงเพียงตู้เดียว หรือจะ sync กันเป็น สอง หรือเป็น สี่ เป็น หก เป็น แปด ได้นะครับ ลำโพงรุ่นนี้นะครับ สามารถ sync โดยใช้แอปพลิเคชันนะครับของ ub Plus นะครับได้อย่างครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นรุ่น dB วัน Doublebass หรือรุ่นอื่นๆที่อยู่ในซีรีส์เดียวกันสามารถจะทำงานร่วมกันได้นะครับสำหรับคนที่ชอบปาร์ตี้เพื่อนเรามีสองตู้เรามีสามตู้เรามีสี่ตู้นะฮะคนนู้นมีตู้คนนี้มีตู้นะครับ ในทรงกลมแบบนี้จับมารวมกันแพ็คแล้วใช้แอปพลิเคชันนะครับที่จะ sync กันให้เป็นงานเลี้ยงที่ยิ่งใหญ่ได้นะครับ นี่คือลำโพงที่ ub Plus เขาให้คำจำกัดความว่าเป็นลำโพง Bluetooth Active ในระดับ High End นะเรามาดูกันครับว่า แต่ละด้านเขาบอกอะไรไว้บ้างนะครับอ่ะด้านหน้าแน่นอนก็บอกว่าเป็น dB วัน Doublebass นะครับ Powerful Hi-Fi Bluetooth Speaker อ่ะเรารู้แล้วเป็นลำโพง Active ที่สั่งการด้วยโทรศัพท์หรือ sync เข้ากับทีวีหรืออื่นๆนะครับเพื่อ control ให้ตัวนี้เป็นระบบเสียงแบบ Active ให้ได้นะครับนะ แล้วถัดมานะครับเราก็จะเห็นว่าเขาระบุเรื่องสีนะครับ ของตัวลำโพงว่าสามารถเลือกได้สามสี นะฮะแต่ว่าเครื่องหมายต่างๆจะมีอยู่หกเครื่องหมายวงกลมตรงนี้ที่เขาเขียนมาเป็นสัญลักษณ์เนี่ยนะครับหกสัญลักษณ์นี้บอกอะไรกับเราบ้างนะครับหนึ่งก็คือ passive bass radiator นะครับจะมีขนาดนะครับทั้งสองด้านเนี่ยด้านละ ห้าจุดสอง นิ้วก็คือมี double สองตัวนะครับแล้วมีวูฟเฟอร์ที่อยู่ภายในนะครับอีก สี่จุดห้า นิ้วนะครับนะตรงนี้ก็จะบอกเอาไว้นะครับที่สำคัญก็คือว่าเขาใช้แม่เหล็กขนาด เก้าสิบ มิลลิเมตรนะครับก็ถือว่าเป็นแม่เหล็กที่แข็งแรงมาก ส่วนตัวนี้นะครับระบบจะเป็นที่เราเรียกกันว่า True Wireless Stereo ก็คือสามารถ ทำเป็นการ sync โดยใช้แอปเนี่ยนะครับแล้วก็เป็น True Wireless Stereo นะครับในส่วนตรงนี้จะมีแอปให้ใช้งานที่เราไปโหลดได้นะครับมีทั้ง Android แล้วก็มีทั้งตัว iOS นะครับ ในส่วนตรงนี้ จะบอกถึงว่าลำโพงนั้นถูกดีไซน์แบบมาเพื่อให้สนองความถี่กว้างหรือ Wide Frequency Response นะครับ ตรงนี้เป็นเครื่องหมายที่ระบุว่าสามารถป้องกัน การกระทบจากความชื้นและน้ำสาดกระเซ็น น้ำฝนละอองน้ำต่างๆเนี่ยได้ในระดับ ไอ พี เอ็กซ์ ไฟว์ หรือ ไอ พี เอ็กซ์ ห้า นะครับก็สบายใจได้ ถัดไปนะครับตัว dB วัน นะครับมีสเปคอยู่ด้านนี้รวมทั้ง ดูผลเชิงกราฟตอบสนองความถี่นะครับ ตู้นี้ จะไปได้ถึง ยี่สิบ กิโลเฮิรตซ์คือเท่าเทียมที่หูมนุษย์เราได้ยินนะครับเริ่มจากการบอกสเปคนะครับ driver ก็อย่างที่ทราบนะครับ สี่ นิ้วครึ่งนะครับเบสพร้อมด้วย tweeter อีก หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับแล้วก็มี passive สองด้านที่เป็น passive คู่เป็นเขาถึงเรียกว่า dB วัน Double Bass คือใช้เบสยิงออกซ้ายขวานะครับก็จะมี กำลังขับนะครับ ที่ สี่สิบ บวก ยี่สิบ วัตต์ก็คือขับ เสียงต่ำและเสียงแหลมเนี่ยแยกออกจากกันเป็นสองชุดด้วยกันนะครับ ในขณะที่ระดับความดังที่เราสามารถฟังได้จากลำโพง ตู้กลมนี้นะครับก็คือความดังสูงสุดได้ถึง เก้าสิบสาม เดซิเบล ก็ถือว่าดังพอสมควรที่ฟังภายในบ้านนะครับใกล้เคียงกับการแสดงดนตรีขนาดย่อมๆเลยด้วยด้วยซ้ำไปนะครับตัวแบตเตอรี่ที่ใช้สำหรับชาร์จนี่ก็คือเป็นลิเธียมนะครับแล้วก็ความจุของแบตเตอรี่นะครับมีอยู่สี่ก้อนภายในนะครับก็คือก้อนละ สองพันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับเมื่อชาร์จแบตเตอรี่เต็มเนี่ยจะ สามารถฟังเพลงในระดับความดังปกติทั่วไปนะครับได้ถึง ยี่สิบ ชั่วโมงตัวนี้จะเป็น ที บี เอส Pairing Capability นะครับตัวนี้มีครบนะครับสามารถ sync เข้าด้วยกันโดยใช้แอปนะครับแล้วก็มีแอป อี คิว Control เรียบร้อยนะครับการเชื่อมต่อเป็น Bluetooth ห้าจุดสาม นะครับ Input ที่ผมชี้ให้ดูนะครับก็คือสามารถเสียบใส่ตัวแจ็ค Input แบบแจ็คเล็กนะครับ สามจุดห้า เข้าไปได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็สะดวกสำหรับท่านผู้ชมที่ต้องการนำเอาเครื่องเล่นอื่นๆ สมมติเราไม่ฟังเพลงแบบไร้สายนะครับเราจะต่อแบบสายก็สามารถทำได้ จาก accessory ที่ให้มานะครับที่ผมเรียนท่านผู้ชมนะครับก็คือตัวนี้ก็คือตัวสายหนังที่เราจะ คล้องนะครับแล้วก็มีตัวสกรูที่จะใช้วิธีล็อกยึดแบบพิเศษนะครับแล้วก็มีตัวนี้นะครับที่ใช้สำหรับรับขาตั้งที่เราจะติดเข้าไปทางด้านใต้ตรงนี้นะครับเมื่อติดเข้าไปเนี่ยเขาจะเป็นระบบแม่เหล็กดูดนะครับเข้าไปแล้วเราก็จะมีอยู่สามจุดด้วยกันสาม point ด้วยกันที่เราจะใช้ ขานะครับที่แยกส่วนเนี่ยนะครับสามท่อนเนี่ยมาต่อ นะซึ่งทำได้สามระดับมีความน่าสนใจอย่างไรเดี๋ยวไปดูที่ผม ต่อเสร็จเรียบร้อยนะครับก็คือตัวสายหนังตัวนี้ให้ชมภาพกันแล้วก็ไปดูวิธีการที่เราจะนำเอาขาของเขานะครับทั้งสามท่อนเนี่ยมาต่อเข้าด้วยกันอย่างไรครับ ท่านผู้ชมครับ dB วัน ของตัว UB Plus นะครับหรือว่า dB วัน Doublebass ตัวนี้นะครับก็สามารถที่จะพกพาไปใช้งานนอกบ้านได้ด้วยการใส่ สายหนังนะครับที่ให้มาพร้อมด้วยตัวล็อกนะครับใส่ด้วยกันง่ายๆแล้วเราก็หิ้วไปฟังภายนอกได้นะครับให้คุณภาพเสียงที่เต็มอิ่มเหมือนกับที่ฟังในบ้านนะครับอันนี้ก็คือความน่าสนใจของการออกแบบที่เอื้อความสะดวกทุกสิ่งทุกอย่างให้กับผู้ใช้งานทั้งภายในและภายนอกบริเวณบ้านครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับเวลาที่เราใช้ตัว dB วัน Doublebass ตัวนี้นะครับซึ่งเป็นลำโพงที่ทรงอานุภาพสูงแต่เราก็ต้องการดีไซน์ให้สวยด้วย นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยในห้องฟังในบ้านของท่านเนี่ยตัวนี้เป็นเสมือนหนึ่ง เฟอร์นิเจอร์สวยงามประดับบ้านด้วยเพราะว่าทางผู้ออกแบบดีไซน์ก็คือตัว UB Plus นั้นเขาให้ ตัวขาตั้งแยกส่วนมาด้วยนะครับก็คือเป็นท่อนบนท่อนกลางและท่อนล่าง ในแต่ละท่อนนั้นจะมีเกลียวนะครับ ที่จะ สวมแล้วก็ขันเกลียวเข้าด้วยกันต่อเป็นสามส่วนเป็นสองส่วนหรือจะถอดเกลียวออกมาต่อกับตัวสุดท้ายแล้วต่อเป็นชิ้นเดียวให้สูงขึ้นมาในระดับสายตานี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ เรื่องแรกก็คือว่าเวลาที่เราจะต่อเนี่ยเอาเอาความสะดวกก่อนแล้วกันนะครับผมคิดว่าก่อนที่ จะไปต่อกับตัว ก้นลำโพงเนี่ยก็มีอีกวิธีหนึ่งก็คือเอาตัวเนี้ยที่เป็น สามจุดสาม point นี่นะครับ เอามาต่อกับตัวขาของมันก่อนแล้วเราถึงค่อยเอามาดูดด้วยแม่เหล็กตัวนี้นะครับก็จะเข้าไปสนิทพอดีนะครับก็แล้วแต่ว่าความสะดวกท่านจะต่ออย่างนี้ก่อนแล้วท่านจะมาขันต่อแล้วแต่นะครับท่อนแรกเนี่ยไซส์มันใหญ่สุดนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ มันก็จะต้องเข้าไปสู่ตัว ตัวรับนะครับที่ก้นนะครับผมต่อดูอย่างนี้ให้เห็นง่ายๆนะครับ อันนี้คือท่อนแรกนะครับแล้วก็ท่อนที่สองนะครับที่อยู่ตรงนี้นะครับ เราก็จะมีเกลียวนะครับเข้ามาต่อสวมด้วยกันอีกรอบหนึ่งนะครับอันนี้คือแต่ละขาก็จะทำแบบเดียวกันหมดนะฮะเพื่อความสะดวกในการที่เราจะนำมาใช้งานนะครับเดี๋ยวทำให้ดู เอากันสดๆตรงนี้ครับท่านผู้ชมก็จะเห็นนะฮะว่าไซส์มันไม่ได้เท่ากันเป๊ะนะครับมันจะลดหลั่นกันลงมาเห็นไหมมันจะมีเหมือนเป็นขั้นนิดหนึ่งแล้วก็ท่อนที่สามคือท่อนสุดท้ายคือท่อนนี้ครับถ้าสมมุติว่าเราต้องตั้งกับพื้นแล้วให้มันมีความสูงสง่าสวยงามสำหรับลำโพงนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ นี่ก็คือทั้งหมดสามท่อนนะครับ ที่ต่อเข้าไปทุกขาจะต่อแบบนี้หมดนะครับก็คือทั้งทั้งสามขานะครับก็จะตั้งขึ้นมานะครับในกรณีที่ท่านต้องการแค่สองนะครับท่านก็เอาอันบนออกนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูเลยนะครับ สมมติว่าเอ๊ะต้องการให้มันสูงแค่ เพียงสายตานะครับก็คือสักสองท่อนทำยังไงดีนะครับก็ง่ายๆนะครับก็คือถอดตัวบนออกนะครับแล้วก็ใช้ตัวที่สองเนี่ยต่อเข้าไปเลยเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ นะ อันนี้ก็ถอดออกนะครับ แสดงเหมือนกันสามขานะครับท่านผู้ชมเนี่ยเกลียวตัวนี้ก็เข้าไปแทนที่ อ่า เดี๋ยวเราดูนะครับ เป็นการออกแบบที่ดีมากนะครับคือสามารถที่จะ adapt ได้นะครับนี่ก็คือระดับที่สองระดับสายตานะครับที่เราจะมองเห็นนะครับทีนี้บางคนก็อาจจะถามว่าแล้ว ท่อนสุดท้ายนะถ้าเกิดเราต้องการตั้งอยู่แค่เตี้ยๆเราจะทำยังไงเดี๋ยวผมจะทำให้ดูและจะประกอบสำเร็จรูปให้ดูทั้งสามขาเลยนะครับเพื่อให้ท่านได้เห็นภาพพจน์ความสวยงามของเขานะครับตัวนี้ที่จริงแล้วบางท่านบอกเอ้าก็เมื่อเขาให้เกลียวมาแค่นี้เนี่ยแล้วมันจะใส่ยังไงนะครับก็คือเราก็ถอดเกลียวตัวนี้ออกได้นะครับตัวนี้นะฮะถอดออกมา เดี๋ยวทำให้ดูเลยนะครับเราก็ต่อเข้าไปเหลือแค่ท่อนเดียวเพื่ออะไรฮะเพื่อให้ขาตั้งตัวนี้นะครับตั้งเตี้ยๆได้นะครับ เดี๋ยวทำให้ดูครับท่านผู้ชมง่ายๆนี่เป็นการออกแบบที่ complete มากนะครับ เนี่ยท่อนเดียวนะครับแล้วเราก็ต่อไปตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นระดับที่สามนะครับซึ่งอยู่เขาเรียกว่า แค่ สายตาของเราแค่นี้เองนะครับก็ต่อได้แล้วก็ ติดเข้าไปนะครับ ท่านผู้ชมก็เห็นว่าตอนนี้สมมุติว่าผมต้องการตั้งอยู่บนโต๊ะเนี่ยง่ายๆนะครับก็เอาตัวนี้มาวางติดลงเข้าไปนะครับก็จะเป็นขาตั้งขนาดสั้นนะครับ แล้วก็เอาช่วงที่สองมาต่อก็จะเป็นขนาดกลางแล้ว ต่อสามช่วงก็จะเป็น ทรงสูงนะครับตามภาพที่เรานำเสนอให้เห็นนะครับก็จะ ทำให้ท่านเนี่ยมีลำโพงสวยงามประดับบ้าน ไปในตัวเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองฟังเสียงกันนะครับว่าสำหรับตัวลำโพงบลูทูธชุดนี้เสียงเป็นอย่างไรนะครับมีพลัง Doublebass ที่ยิ่งใหญ่ยังไงแป๊บเดียวครับ ผู้ชมครับอย่างที่บอกนะครับว่าเราทดลองส่งขาตั้งสั้นแล้วเราจะลองเสียงกันดูนะครับว่าการกระจายเสียงของตัว dB วัน Doublebass นั้นส่งพลังแค่ไหนกับเพลงที่เราจะเปิดทดสอบนะครับก่อนอื่นนะครับเราก็จะต้องทำการเชื่อมต่อตัว ยู บี Plus ก่อนนะตอนนี้ก็สามารถที่จะเชื่อมต่อได้แล้วนะครับง่ายสะดวกและรวดเร็วนะครับเราลองไปฟังเพลงกันดูนะครับ
Connected.
จาก YouTube ง่ายๆนะครับจากเพลงที่ผมเขียนขึ้นมาเองนะครับ
หอมกรุ่นรวงข้าว ลมหนาวโชย มา แสงทองฉาบทา เมื่อฟ้าย่างเข้ารุ่งสาง ทุ่งนาป่าเขา ของเราไม่เคยอ้างว้างหมู่นกกาบินร่อนจาก
คือที่จริงแล้วเราสามารถ control ได้ถึงสองจุดนะครับก็คือที่ตัวโทรศัพท์ของเราเองแล้วก็ volume ที่นี่นะครับก็คือที่ตัว ของ dB วัน นะครับถือว่าพลังเสียงเนี่ยก็สุดยอดเลยนะครับ ท่านผู้ชมครับ ub Plus dB วัน Double Bass ชุดนี้นะครับมีสามสีให้เลือกนะครับ ท่านผู้ชมชอบสีไหน หรือจะซื้อทั้งสามสีหรือซื้อทั้งหกตัวแปดตัวเพื่อที่จะไป match เข้าด้วยกันนะครับเพื่อทำงาน sync เข้าด้วยกันเป็นลักษณะของการทำงานแบบปาร์ตี้เพื่อให้เสียงกระหึ่มทั้งงานก็ได้นะครับก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมเองนะครับลองเริ่มเล่นสักลูกหนึ่งแล้วก็ไปลูกที่สองลูกที่สาม สี่ ห้า หกเล่นไปเรื่อยๆเพราะ ระบบของเขาสามารถที่ sync เข้าด้วยกันได้ทำงานแบบสเตอริโอได้ และทำงานเป็นลักษณะเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่ถึง แปด ตัวด้วยกันได้นะครับ สำหรับสีที่มีให้เลือกนะครับ อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นในขณะนี้มีให้เลือกถึง สาม สีด้วยกันนะครับ ขึ้นอยู่กับความพอใจของท่านนะครับ แล้วก็ราคาก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะครับ ซึ่งถือว่ามีราคาที่ จูงใจผู้ซื้ออย่างมากนะครับ แล้วสถานที่จำหน่ายนะครับก็มีอยู่หลายที่ด้วยกันนะครับ ซึ่งตัวแทนจำหน่ายก็คือบริษัท Generation S นะครับ ซึ่งเป็นตัวแทนจำหน่ายแต่ผู้เดียวในประเทศไทย มีวางจำหน่ายหลาย ๆ ที่นะครับ โดยเฉพาะตลาดที่ขาย gadget ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็น Studio เซเว่น นะครับ B-Play นะครับ บี บี Beyond บี ทู เอส J-Mart King Power iStudio และ Power Mall และก็อีกหลาย ๆ ที่นะครับ ติดตามรายละเอียดได้ทางเว็บไซต์ของทางบริษัท Generation S ได้นะครับ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทกับความบันเทิงภายในบ้าน เพิ่มเป็น สอง เพิ่มเป็น สี่ เพิ่มเป็น หก เพิ่มเป็น แปด สามารถ mix เข้าด้วยกันได้นะครับท่านผู้ชม นี่คือ ผลิตภัณฑ์ที่เรานำมา preview ให้ท่านได้ชม แล้วก็ถือว่าบรรดากลุ่ม ออดิโอไฟล์ ทั้งหลาย ก็อาจจะมีทางเลือกอีกเส้นทางหนึ่งสำหรับการฟังลำโพงบลูทูธที่ได้คุณภาพที่ดีก็คือเหมือน system ขนาดใหญ่ แล้วยังมีดีไซน์กลมสวยงามเหมือนลูกฟุตบอลนะครับ แต่ว่าสวยงามมากสำหรับภายในบ้านของท่านครับ